ให้เราทราบด้วยนะครับ ว่าทุกท่านเตรียมจับภาพดีๆนะครับ ผมจะนับ1 2 3เท่านั้นนะครับผมเราเริ่มแข่งขันกันเลยนะครับอ้าวนะครับ1 2 3ครับเริ่มครับผมเอาละครับตอนนี้เริ่มแล้วนะครับการแข่งขันนะครับหรือว่าบะหมี่ล้มช้างในงานช้างแฟร์นะครับเอาละครับโอ้โหนะครับโอ้โหนะครับ น้องผู้หญิงเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดานะครับตัวเล็กๆนะครับโอ้โห ดูนะครับ ยูทูบโอ้โหน้องปอนกินเป๊ปซี่ครับโอ้โหสบายเกินครับแต่ละคนนะครับดูว่าอยู่บ้านนะครับโอ้โห มาแข่งกินนะครับเอาเริ่มนะครับตอนนี้ความสนุกสนานแบบนี้นะครับเก็บไว้เลยครับแล้วก็ช่วยกันแชร์นะครับเพื่อจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับจะได้โด่งดัง ว่าเรามีการแข่งขันนี่นะครับไม่เหมือนใครเลยนะครับผมอันนี้เรียนแจ้งครับบรรดายูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับโอ้โห มากินอยู่บ้านนะครับกินแข่งนะครับโอ้โห สนุกสนานกันนะครับเอ้า ส่งเสียงเชียร์กันได้นะครับใครเป็นขับใครนะครับ
กินมะหมี่แข่งกันแล้วนะคะเพื่อนสิ
ตอนนี้ผมไม่รู้ว่ายูทูบเบอร์ท่านแต่ละท่านชื่ออะไรครับเอ้าพี่เสกยืนกินแล้วครับโอ้โหนะครับแผ่นกล้องให้พี่เสกนิดหนึ่งนะครับ
บะหมี่สิงโตนะ
หัวใจสั่งมานะครับสั่งเลยครับเอาแย่งคนอื่นด้วยไม่ธรรมดาครับ อ๋อช่วยอ๋อโอเคครับพี่จัดไปครับพี่เสกเราใจดีอยู่แล้วนะครับ จะช่วยน้องให้เต็มที่
นะคะไปดูนะคะว่าจะเป็นใคร
นะครับเรื่องของงานแข่งขันวันนี้นะครับจะขาดไม่ได้เลยกับ สปอนเซอร์นะครับทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัท ถาวรจำกัดนะครับสยามมอเตอร์ไบค์นะครับโรงน้ำแข็งวันเทศนะครับยูนิลีเวอร์นะครับแล้วก็ท่านสท
โอ้
สมชายนะครับ
ครั้งแรกนะคะ
แล้วก็บริษัททรีสินไทยนะครับช่างต้อมสแตนเลสรัตนบุรีนะครับผมแล้วก็เบียร์ฮาเล่ก้าวไกลนะครับ ลาบลุงสิทธิ์นะครับแล้วก็ห้างทองคุณเฮงแล้วก็บริษัทยูโรนะครับผม
ไปฝั่งนี้ดิ
เต็มที่ครับกับการสนุกสนานครับแซวกันต่อไปนะครับโอ้โหเป็นไงครับ โอ้โหไม่ธรรมดาจริงครับไม่ต้องป้อนจ้ะกินเลยจ้ะ
ก้มหัวนิดนึง
โอ้ ไง นะครับครึ่งกลางแล้วนะครับ
ติ๊บอย่างรอเลยนะ
ว่าวันนี้นะครับแชมป์จะอยู่ที่ใครนะครับส่งเสียงเชียร์กันได้นะครับเห็นตัวเล็กๆแบบนี้นะครับโอ้โห เอาละครับ พี่ใหญ่ของเราเป็นยังไงนะครับพี่ใหญ่แก โอ้เอาสู้ๆครับ แต่นะครับเต็มที่นะครับทุกเทคนิคนะครับขอให้
นะครับ
กินเสร็จแล้วก็เต็มที่ครับตอนนี้นะครับเรียกว่ากิจกรรมนี้นะครับโอ้โหมีการใช้มือเกิดขึ้นแล้วครับกิจกรรมครั้งนี้นะครับเรียกว่าวิถีโอ้โหราดน้ำกันแล้วนะครับเห็นตัวเล็กๆแบบนี้นะครับสุดยอดเลยนะครับเทคนิคแต่ละคนนะครับการแข่งขันในเรื่องของการกินนะครับผมต้องบอกเลยว่าแล้วแต่แต่ละคนจะมีเทคนิคแต่ละสไตล์นะครับโดยเฉพาะพิเศษผมนะครับยืนกินเพื่อไส้จะได้อัดได้เต็มที่นะครับผม
มันแล้วสิมันแล้ว
พิเศษนะครับโอ้เป็นไงครับพี่ ขอตอบให้ก่อนขอตอบให้ก่อนนะพี่เนาะเสร็จอย่างนี้ขึ้นคอนเสิร์ตต่อเลยนะพี่นะ เอาครับโอ้โหนะครับโอ้โหนะครับ การแข่งขันสนุกสนานแบบนี้จริงครับกับงานบะหมี่ล้มช้างนะครับครั้งที่หนึ่งนะครับ
ตัวเล็กจะหมดแล้วนะ
อันนี้ก็เป็นกิจกรรม
นะ
ที่เราได้มาจัดในงานแฟร์สุรินทร์ครั้งแรกนะครับก็ได้การตอบรับจากยูทูบเบอร์หลายท่านนะครับที่มาโปรโมทช่วยจังหวัดเราให้
โอ้ โอ้
โด่งดังยิ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็ ที่ทุกท่านเห็นนะครับอยู่ตรงนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นระดับประเทศทั้งนั้นนะครับผมกับกิจกรรม
มือเลยนะ FC กินมือเลย
สนุกๆแบบนี้นะครับปีหน้าเจอกันอีกแน่นอนครับเราจะพัฒนาให้ยิ่งใหญ่ขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะครับ ได้รับ
ตัวเล็กนะ
การตอบรับจากสื่อหลายท่านนะครับต้องขอบคุณนะครับช่วยประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์เรานะครับยินดีครับยินดีครับ
ชามนี้นะคะ
พี่สิงโตครับเป็นไงครับ
โอ้ก็จะหมดแล้วนะนู่น
โอ้โหเริ่มมีมาแชร์มือครับโอ้โห
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ย เอาแล้ว
ครึ่งแล้วนะ
เอาเป็นยังไงโอ้โหพี่บอสผมโอ้โหอาจจะแซงทางโค้งได้นะครับ พี่บอสนี่คือแชมป์เก่านะครับแชมป์เก่าของหมีสิงโตนะครับพี่บอสนี่นะครับ โอ้ระดับประเทศนะครับที่มาตรงนี้นะครับ ผมว่าโอ้นะครับ แต่ก็มีแต่โอ้โห โอ้เอาเป็นไงครับเห็นตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ โอ้โหเขาก็ชิวเกินครับ
ตอนนี้ด้วยนะคะเนี่ย
โอ้
ครับเดี๋ยวนี้ก็จะหมดนะคะ
กินว่ากินอยู่บ้านนะครับ
โอ้เจ้าไหนจะหมดเจ้าไหนจะตีเส้นชัยนะ
กินไปเลยนะครับ มีความสุขกับการกินเหลือเกินนะครับกินแล้วมีคนดูเยอะอยู่บ้านกินแล้วไม่มีคนดู
FC โอ้ย โอ้
อันนี้นะครับ ก็กินให้เต็มที่ครับกินครั้งแรกนะครับเต็มที่ไปเลยนะครับกินยังไงให้ดังนะครับผมมากินที่นี่เลยนะครับโอ้สุดยอดจริงๆพี่เสกครับพี่เสกเป็นไงบ้าง
หมดนะหมดไหมหมดไหม หมดไหม
โอ้โห พี่เสกยืนนะครับตอนนี้
หมดไหม โอ้
โอ้โห
เออ
เพลงใจสั่งมาก็ออกแล้วครับจุกตอนนี้ครับ
เออรักกัน อ้าว
ครับโอ้โหตรงนี้นะครับก็
ครับเราลุ้นตัวเล็กนะเพื่อน
สู้กันต่อไปครับผมเรียนเชิญนะครับ
หลายหลายล้านนะ
ชื่นชมกับบะหมี่ ล้มช้างนะครับจังหวัดสุรินทร์ในงาน
นี่นะ เหลือนิดนึงนะเดี๋ยวนิดนึงเกินครึ่งแล้ว
ช้างแฟร์สุรินทร์ของเรานะครับอันนี้
แล้วเกือบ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 แล้ว
อยู่ในเชิญครับ
ใจเย็นๆเกือบหมดแล้วเกือบแล้วเกือบถึงแล้ว
สู้ๆครับผม
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ไปให้นะครับ มือโชว์กล้าม
มีมุกด้วยนะคะโชว์กล้าม
เออโอ้
กินกิน
ดูแล้วกินอีกโอ้กินอยู่บ้านนานทีมีคนถ่ายภาพเยอะดีใจ โอ้โหบอกเลย
เออ
งานเพื่อนนะคนของตัวเองล้วนๆนะครับ โอ้เอ้า โอ้โหครับ
เอานะครับเนี่ย
ธรรมดา
แล้วนะคะเกือบแล้วนะคะน้องคนนี้
เอาละ นี้นะครับ
เอาละค่ะ
เงียบๆนะครับ
เราลุ้นน้องกัน เราลุ้นน้องกันนะครับพี่ว้าว
เอาค่อยๆนะครับค่อยๆนะครับการแข่งขันครั้งนี้นะครับต้องบอกเลยว่าได้รับการสนับสนุนจากภาคส่วนหลายท่านนะครับผม
เดี๋ยวเกือบแล้วเกือบแล้วลูกเกือบแล้ว นะคะ เอาละค่ะเอาละค่ะจะได้แชมป์แล้วนะคะจะได้แชมป์แล้วนะคะจะได้แชมป์แล้ว
โอ้โหสนุกมากเลยนะครับ นะครับผม
กัน
อ่ะ แข่งขันกันนะครับผม เต็มที่ครับกับกิจกรรม วันนี้นะครับบะหมี่ล้มช้างนะครับ
หมดแน่นะคะงานนี้หมดแน่นอนนะคะอันนี้
มาครับ นะครับผม
เย็นๆครับ
กิจกรรมวันนี้นะครับ
มา
สู้ๆครับโอ้
มันนะเพื่อนอุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
เล็ก ตัวเล็กๆครับผมนี่ครับนักกินระดับเพชรนะครับผมดูนะครับเทคนิคในการกินนะครับของน้องนะครับ
ใจเย็นๆใจเย็นๆอ้าว หมดแน่นอนคุณฟัง แสงไม่มีอ่ะ แล้วแสงไม่มีเลยอ่ะ เกือบหมดแล้วนะพี่เกือบหมดแล้วโอ้ใครบังเนี่ย
ครับผมอ่ะ โอ้โหเอาแล้ว
เกือบหมดแล้วนะเกือบหมดแล้วเกือบหมดแล้ว
เอาแล้ว ครับนักกินระดับประเทศของเรานะครับ
เกือบหมดแล้วเกือบหมดแล้ว เกือบแล้วแล้วเกือบแล้ว
เอาละครับ ติดตามช่องน้องเขาด้วยนะครับตอนนี้นะครับผม
เราช่วยน้องเขานะคะ เราจะได้แชมป์แล้วนะคะพี่เนี่ย
แข่งขันกันนะครับสู้ๆครับ
มันนะงานนี้โอ้ย เอา หนึ่ง
ครับผมสู้ๆครับแข่งขันกัน
ไม่แม่ไม่ช่วยไม่ต้องช่วยแม่หมดแม่
ที่ได้จานเดียวนะครับท่านอาจจะช่วยกินได้นะครับเพราะว่าจานเดียวผมก็จุกแล้วครับ
เอา จะส่งไปจีนแล้วทีเนี้ย
โอ้โหกินอยู่บ้านอีกแล้วนะครับ
จีนเลยใช่ไหมแม่
นักแข่งอะไรก็ไม่รู้ทั้งโค้กเป๊ปซี่ พกมาจากบ้านอ๋อ
หมดแน่นะครับพี่หมดแล้วเกือบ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 แล้วนะคะ
กินอยู่บ้านไม่มีคนดู กินอยู่นี่คนดูเยอะ โอ้ โหอ้าว นึกว่าอยู่บ้านไปเลย ตายเลย
ไม่ได้เปิดแฟลช
ช่องไหนนี่ โอ้ช่องนี้นะครับดูนะครับกินยังไงให้คนดูเยอะนะครับนะดูนี่หุ่นดีกินแล้วหุ่นดีใช่ไหมบะหมี่สิงโตโอ้โหนะครับ
นี่
เอ้า
กินต่อกินต่อ
โอ้ เอากินกินครับสู้
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ
ครับเป็นกำลังใจให้นักแข่งทุกท่านนะครับ นะครับผมเป็นกำลังใจให้นักแข่งทุกพี่เสกครับหน้ามืดโอ้โหเอาลองจับมาทีนี้พี่เสกนี่กินใหญ่เลย
นะคะเกือบแล้วนะคะที่เกื อบแล้วนะคะ
กลัวเสียภาพลักษณ์
เกือบแล้วนะคะ เนี่ย
ไปครับพี่ สู้ๆพี่
เอาเพื่อนเอา
ครับ
นิดนึงเหลือนิดนึงนะเพื่อนอีกนิดนึง
ไม่มีใครยอมใครครับฝั่งนี้สู้ๆเนาะ พี่ อ๋อนะครับผมสู้ๆเป็นกำลังใจ
เกือบแล้วนะคะเกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบแล้วเกือบแล้ว
ทุกท่านผู้เข้าร่วมการแข่งขันนี้นะครับเป็นไงเนาะทางนู้นเอาใกล้แล้ว
เกือบแล้วเกือบสำเร็จแล้วนะ ใกล้แล้วนะคะใกล้แล้วนะที่ใกล้แล้วนะ
เอาครับผมเตรียมไมค์ก่อน โอ้เอา
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เห็นแล้วนะครับยังไงก็เห็นแล้วนะครับ ลอยลำแล้วที่หนึ่งลอยลำแล้วเดี๋ยวรอที่สองแล้ว
หนึ่ง
การแข่งวันนี้นะครับ
สอง เอานะครับมาแล้ว
โอ้โห เราใจ
สู้สู้
ครับงานนี้พวกนี้ช่วยกันเชียร์
สู้ สู้ หนึ่ง สอง สาม
พี่บอส เป็นยังไง
สี่
เอา
ห้า
เป็นยังไง
หก หกนะครับ
เชื่อ
หกนะเจ็ด
เอา
เร็วเอาเอา
คนเชียร์
เอานะครับเพื่อน
เอา
เอาเร็ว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 นะครับ โอ้ได้แชมป์แล้วนะคะนี่
ได้แล้วครับผม
โอ้นะครับโอ้ นี่
เอาละครับ
โอ้นะครับ
ชนะครับชนะครับ ไม่ได้พูดนะครับ
บะหมี่ล้มช้าง งานช้างแฟร์สุรินทร์56ค่ะ
ได้แชมป์เลยครับอีกครับหนึ่งท่านเหลือที่สองนะครับเหลือที่สองครับโอ้โห โอ้โหนะครับ เดี๋ยวให้ที่หนึ่งท่านพักก่อนครับเช็ดปากก่อนนะครับเดี๋ยวออกสื่อที่สวยครับผม เอาแข่งเราพี่บอสแข่งเราอย่างน้อยก็ที่สองนะพี่เอ้ยงานนี้ผมบอกเลยผมจำพี่
เพื่อนก็เรา
ทีวี
ก็ได้แชมป์แล้วนะคะ
ก็เลยมาถ่าย
ที่หนึ่งในการกินบะหมี่สิงโตนะคะเพื่อนพี่
ตอนแล้วแต่น้อง น้องติดตามอยู่
อันนี้คือแชมป์ในการกินในวันนี้นะคะ
ทุกท่านนะครับพี่เสกเป็นไงโอ้พอกล้องมาพี่เสกจริงเลย
นอกจากเป็นนั่นเป็นบรรยากาศนะคะ ของหลายๆคนที่ยัง กินยังไม่หมดนะคะ
ตอนแรกพี่เสกยอมแล้ว
เราก็คงจะ
พอเดินมาไม่มาออกสื่อ
จบคลิปไว้แค่นี้นะคะเพื่อนสี่เนาะ
พี่เสกก็ยอมไม่ได้เหมือนกัน
ก็ผ่านไปก็คงจะยาวนานนะคะ
นะครับลองเท้าเพื่อนอยู่
นี่นะคะ
เอาสู้ๆครับ ยังเหลือรางวัลอยู่นะครับอีกหลายนะครับอีกหลายเลยที่หนึ่งนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับที่หนึ่ง
เราขอจบไว้เพียงแค่นี้เพื่อน
ผมยอมรับไปเลย โอ้โห
ค่ะ
บอกขอลูกชิ้นอีกได้ไหม ไม่อิ่มสุดยอดนะครับเอาละครับ
ลูกชิ้นนี่ของพี่อ้วน
หนูขอด้วยลูก น้องขอด้วยลูกขอด้วย
หน้าค่ายเบียร์วัด
นะครับ ไปครับ
คุณค่ะอันนี้ก็คือแชมป์ของเรานะ
เอาครับ
เราก็จะขอลงล เพียงแค่นี้นะคะเพื่อน
โอเคจ้ะ
อย่าลืมนะคะ
อ้าว
ถ้ามาชมคลิปเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อ๋อได้จ้ะได้จ้ะ
subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ของเราด้วยนะคะ
ได้เดี๋ยวเราออกสื่อเนาะ ตามเต็มที่ครับเต็มที่
อันนี้ก็คือแชมป์ ชื่อคุณอะไรนะคะแม่
เดี๋ยวจะให้แนะนำตัวนะคะ
อันนั้นเกือบจะเข้าโค้งสุดท้ายแล้วนะ
เดี๋ยวพอสุดท้ายแล้วแนะนำตัวด้วยนะคะ
เรียกว่าเจ๊งแล้ว
เดี๋ยวเราอันนี้ก่อนค่ะ
ยัง
ไอเฮียคะเฮียเชิญข้าง
รางวัลที่สองนะครับ 1,000 บาทนะครับ
ไม่ได้
เป็น
ขออนุญาตนะคะ
รางวัลที่สามนะครับ500 บาท
น่ารักด้วยอ่ะ
รางวัลที่
น่ารักด้วยนะคะ ค่ะ
อีก100
ขอชื่อด้วยชื่อด้วยค่ะ
ชื่อเจ๊ก้อยสวยแหลกค่ะนักกินจุหญิงค่ะค่ะ
จังหวัดอะไรนะคะ
มุกดาหารค่ะ
อ๋อมาจากมุกดาหาร
มุกดาหารชื่ออะไรนะคะชื่อใหม่นะ
หนูขอบคุณนะคะ เจ๊ก้อยสวยแหลกหนูขอบคุณชาวสุรินทร์ทุกท่านที่ให้โอกาสมาร่วมงานนี้นะคะ
ค่ะ
ประทับใจมากๆค่ะพี่
โอ้โห
โอเคนะคะ นี่คือแชมป์ของเรานะคะ ก้อย
ไม่ไหวแล้วแต่ว่า
นะครับ
เป็นทางก็ตั้งใจอยู่ค่ะ
นะครับ
นะคะก็จบนะเพื่อนพี่นี่คือม้วนสุดท้ายของเรานะคะ
สุดยอดจริงๆนะครับหญิงหนึ่งเดียววันนี้นะครับ ตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ
ทุกคนโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ
โอ้โหยอมจริงนะครับ